ถึงฝนจะตกก็บ่แม่นอุปสรรคสำหรับพวกเฮาเนาะทุกท่าน สืบต่อเอาบั้งไฟขึ้นฮ้านเนาะตอนนี้ฮ้านหนึ่งและฮ้านสองแม่นบั้งไฟแสนและกำลังจะนำบั้งไฟล้านขึ้นฮ้านเนาะตัวนี้ก็คือจะแม่นเป็นบั้งไฟล้านเนาะที่เพิ่นเตรียมที่จะเอาขึ้นเนาะตอนนี้ถือได้ว่าผู้คนก็ยังหนาแน่นคือเก่าเนาะบ่ยอมย้ายบ่ยอมหนีเนาะถึงฝนจะตกทุกท่านเบิ่งเนาะนี่ก็คือภาพบรรยากาศของงานจุดบั้งไฟเนาะหรือว่าบุญประเพณีบั้งไฟวังเวียงเนาะปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนี่เนาะอันนี้เกียมที่จะจุดแล้วทุกท่านเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันเนาะเป็นบั้งไฟแสนห้านหนึ่งอ่าห้านที่หนึ่งเนาะมันจะเป็นเท่าไหร่ทุกท่านตอนนี้เนาะเพิ่นกำลังเคลียร์ในพื้นที่สำหรับความปลอดภัยเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะทุกท่านฝนตกเลยนี่เนาะฝนหากระห้วยเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้นี้ฝนตกมาแห้งๆเลยตกขึ้นแล้วเนาะเพิ่นนับแล้วนับแล้วไฟไฟคือบ่งเทคนิคเนาะนี่กดจุดในฐานที่หนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าผิดพลาดเทคนิคแต่ว่าเพิ่นจะมาจุดในบั้งที่สองแล้วเนาะนี่ไปแล้วทุกท่านเข้าแล้วไฟเข้าแล้วเนาะสุดยอดขึ้นไปแล้วเนาะวันนี้จะบั้งไฟแสนแล้วก็ต่อจะไปจะเป็นบั้งไฟล้านแล้วทุกท่านก็คือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่สุดเป็นไฮไลท์สุดท้ายเนาะของงานนี้เลยเพราะว่าสุดยอดหลายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนาะสำหรับบุญบั้งไฟเมืองวังเวียงที่จัดขึ้นอยู่ที่อินเดอะพาร์คนั่นเองเนอะทุกท่านเนาะเพิ่นในบั้งไฟแสนกันอีกบั้งนึงเนาะก็คืออยู่ห้าอันที่หนึ่งตอนนี้ยังรออยู่เนาะยังรอก็กายอยู่เบิ่งทุกคนก็ยังม่วนต่อกันอยู่ถึงฝนสิตกแต่ว่าผู้เอ่อมวลชนนี่ก็ยังลิ้นกันต่อเนาะเบิ่งทุกท่านบ่ยอมถอยเนาะอ่าแบบนี้มันจึงเป็นสีสันของการลิ้นบั้งไฟเนาะลงตมแน่ตากฝนแน่เนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันเป็นการจุดบั้งไฟก็เพื่ออย่างเพื่อขอฝนนั่นเองเนาะฝนตกลงมาแล้วเขาก็จะสุไปย่านมันเนาะอ่าอันนี้เพิ่นมาเบิ่งมาเบิ่งต่อในบั้งที่หนึ่งเนาะก็เป็นบั้งไฟแสนคือกันทุกท่านเดี๋ยวถ้าพาทุกท่านถ้าเบิ่งบั้งไฟล้านเนาะก็คืออยู่นี่เนาะนี่นี่เนาะสองบั้งอยู่นี่นี่มันเป็นบั้งไฟล้านเนาะอ่า อ่ารุ่นต่อ นี่ ถือว่าเดินกว้างขวางหลายเนาะแต่ว่าผู้คนนี่ก็หนาแน่นเนาะ มือแน่เดียวทุกคนเดินเนี่ยว่ามันเป็นป่าเนาะแล้วเพิ่นมาบุกเบิกเป็นหญ้าเนาะ
เป็นไหนฟาร์มสามฟาร์มสี่
มันค่อนข้างว่าจะมืนหน่อยๆนึงแต่ว่าเต็มเนาะ
ที่หนึ่งคณะกรรมการความปลอดภัย
อ่าเยี่ยมจุดหนึ่งแล้ว เบิ่งบังหนึ่งเนาะ จะเป็นเท่าไหร่ โอ้ย
หาทีมงานเดินวันนี้ฟาร์มที่หนึ่งกวดกาความปลอดภัยความเป็นระเบียบ
ไปบ่ไปบ่ ปล่อยแล้วเนาะเกี่ยมปล่อยแล้ว
เป็นยังไง ทีมงานบริษัทไฮเลนฐานที่สาม การเกียรติฐานที่หนึ่ง
ปล่อยหนึ่งแล้วปล่อยหนึ่งแล้ว พุดหง บ่หง ไฟบ่เข้า ไฟบ่เข้าไฟบ่เข้า
ฟาร์มที่หนึ่ง
จะจะสังเกตเห็นเนาะว่าอยู่ใกล้ๆกับหมายเลขขนาดดวงคารมันจะมีเป็นดอกไฟถ้าว่าไฟเข้ามันจะไฟหุงเนาะแต่ว่าอันนี้ไฟบ่หุง
สบายความแดง
นำขึ้นไปแก้เนาะ
ฐานสามสี่ห้าบริษัทไฮเลน
บั้งไฟก็ยังหลายบางอยู่ทุกท่านที่ยังบ่ทันได้นำขึ้นไป อ่าจูดเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาย่างรอเบิ่งเบิ่งทุกท่าน ขึ้นเนาะ
สำหรับฟาร์มที่สองเนาะฟาร์มเบอร์สอง ถ้าบังไฟขึ้นไปแล้วมาแจ้งนี่เด้อเนาะ ตอนนี้ยังมีบินสำหรับฟาร์มหนึ่งและสองนี่ยังมี
บั้งไฟล้านทีมงานมังกรทอง
ลามิโนแล้วก็ทั้งจันหาเซนเตอร์เนาะ
นี่เนาะอ่าบั้งไฟล้าน
ตอนนี้นั้นก็เป็นเดอะมันนี่อยู่ฟาร์มหนึ่ง
นี่ทุกท่าน คือจุดนี้เนาะ
ฐานสามสี่ห้าลงจากฐานก็ได้จุดเด้อ
นอกจากนี้มันก็มีบวกตุ่มเอาไว้
ลงจากฐานก่อน
ห้องหับเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากจะลิ้นตุ่มกับลิ้นไปแล้วเนาะ ติดบวกตุ่มไว้ให้พ่อ
ขอกำลังทั้งปกสปกสเฮากวดกาเบิกฟาร์มสามสี่ห้าเนี่ยสามสี่เด้อ
สืบต่อเนาะทุกท่าน อันนี้ก็เม้นไปคงเป็นบั้งไฟแสนด้วยกันเนาะ
ฐานสามสี่ห้าบริษัทไฮเลน ขอกรรมการยกธง สำหรับฟาร์มสาม ขอความกรุณากวดกาความปลอดภัยให้พวกเขาเด้อ เนาะกำลังปกสปกสกวดกาฟาร์มที่สามที่สี่ เนาะกำลังปกสปกสกวดกาความปลอดภัยอยู่ฝั่งที่สามที่สี่ให้คณะกรรมการแน่
รอท่าเนาะรอท่าเบิ่งอ่าบั้งไฟล้านก่อนทุกท่านอ่านี่ก็คือจะเป็นไฮไลท์สำคัญของงานนี้เลยไฮไลท์สำคัญของงานนี้เลยเนาะก็ยังมีบั้งไฟใหญ่หลายๆบั้งอยู่เนาะที่เพิ่นยังบ่ทันได้จุดเพิ่นก็เตรียมที่จะเอาขึ้นจุดนี่ทุกท่าน
บริษัทไฮลินขึ้นแล้วบ่กำลังเนาะอ่าต่อเลยต่อเลย
คนก็ยังหลายอยู่เนาะยังแน่นยังหนา
คณะกรรมการเบื้องของไฮลินนี่นะของบริษัทไฮลินนี่เด้อ
ทางนั้นก็จะแม่นเป็นลำวงอ่าเป็นลำวง
เอาเด้อมานี่กวดกาขึ้นเด้อ
อาจจะเป็นการจัดงาน
เนาะสำหรับฝั่งที่หนึ่ง
เดียวอ่ายิ่งใหญ่เนาะทุกๆปีมันก็จัดใหญ่แบบนี้อยู่แล้วเนาะสำหรับอยู่ที่เมืองเฟืองนี่อ่าอยู่ที่วังเวียงเนาะหลงนะทุกคนเมืองเฟืองจะเป็นเป็นวันที่หนึ่งกับวันที่สอง
ต่อไปเป็นของไงของนักสองหนึ่งไปต่อไปของไงของนักต่อไปของไงของนัก พี เอ็น เอ็ม เต้บ้านสวนพวกเหี่ยวก็ได้วังเวียงบังไฟล้านขึ้นฐานที่สอง
บั้งไฟล้านขึ้นแล้วเนาะทุกท่าน
เอาขึ้นฐานสองเลยเด้อ
อ่าบั้งไฟล้านขึ้นแล้วตอนนี้
บังไฟล้านเด้อ
ห้านตอนนี้ก็คือจะเป็นเป็นห้านบั้งไฟอ่าน้อยเนาะบั้งไฟกิโล
เต้บ้านสวนบอกโอกันได้
อ่าเป็นบั้งไฟกิโลต่างๆเนาะเขาจะให้จุดฐาน
ฐานที่สอง
เอาเป็นยังไงฝากที่หนึ่งกวดกาความปลอดภัยแล้วละบอกวดกาทางด้านเทคนิคแล้วสำหรับฝากที่สามบังที่สองก็คือทีมงานไปลุ้นสร้างโตบังไฟสิบสองกิโลลงทะเบียนสองแสนกีบ
เอาทีมงานไปได้แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าผู้คนนี่ก็ยังหนาแน่นอยู่เนาะเหมือนเดิมเนาะยังบ่หนีบ่ปลาแต่บ่ขี้เฟื่อพวกเราทุกท่าน
ขึ้นฐาน
เอาทีมงานไปลุ้นสร้างโต
อันนี้
เนาะ
ทางนี้
ก่อน
ฝากที่สามบังที่สอง
กรรมการบตัดสินได้บ่มีแต่สุเจ้าว่ากันเองร่มเดียวเองเดี๋ยว
อันนี้อ่าบั้งต่อไปก็คือเป็นบั้งไฟล้านเนาะอยู่ในฐานที่สองทุกท่านอ่าเป็นบั้งไฟที่ไว้ใหญ่ของงานนี้เนาะที่เพิ่นนำมาจุดกำลังจะนำขึ้นห้านเนาะ
เอาทีมงานไปลุ้นสร้างโตสีเหลื่อมๆโดยท่าน
ทีมงานไปได้แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นฐานเอาสายไฟจุดเตรียมจุดเนาะฐานที่สอง
ขึ้นหามสองครับ โดยขึ้นขึ้นหามสอง กันหาแท็กเตอร์ขึ้นหามสองขึ้นสามสอง
เต้บ้านสวนบอกโอกันได้
โดยท่าน
ขึ้นฐานที่สองบังไฟล้าน
อันนี้บั้งไฟล้านเนาะขึ้นแล้วเนาะอ่ากำลังจะนำเอาบั้งไฟขึ้นหนาวบ่ใช่นะทุกคนเสียงข่าวเจ้าสั้นๆนี่ไว้ในหนาว
ลองมึงเนาะตัวเนาะ
ฝนตกเนาะ
โดย
ตกแห้งเติบแล้วบ่บ่ได้แห้งนะบ่ว่าบ่ได้แห้งนะทุกท่านเนาะแห้งเติบเลยเนาะ
ลองมึงเนาะ ลองมึง
ฮ้านบั้งไฟใหญ่อ่าฮ้านใหญ่นี่ก็จะมีอยู่เป็นสองฮ้านเนาะที่เพิ่นเอาไว้สำหรับ
วงเดือนฐานสาม
เอาสำหรับกลุ่มวัยรุ่นสามตัว
บั้งไฟแสนกับ บั้งไฟล้านเนาะ
ฟาร์มสามสีเป็นจังไดพร้อมหมดละบ่
คักสุดม่วนสุดก็เป็นว่าบั้งไฟกิโลนี่เนาะ
ฐานที่สองเต้บ้านสวนบอกเอาก็ได้ฟาร์มบั้งไฟล้านขึ้นฐาน
สำหรับฟาร์มสองเนาะห้ามมอบให้กันหาแท็กเตอร์เพราะว่ากันหาแท็กเตอร์มาจองคิวไว้แล้วเจ้า
นับ นับบ่รอดเนาะบั้งไฟ
ที่ห้า
สำหรับกันหาแท็กเตอร์มันเขา
มีมีหลายบั้งเนาะ
บริษัทไอเล็ก
ได้จองคิวไว้จองคิวไว้ก่อนแล้วเจ้า
นม
อันนี้จะเป็นฐานบั้งไฟสำหรับบั้งไฟกิโล
นมน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่านี่เป็นบั้งไฟล้านเนาะ
แล้วก็วงเพื่อน
นี่นี่ขึ้นแล้วเนาะ
ขึ้นฐานสามสี่ห้า
เอาเป็นจังไดฟาร์มสามฟาร์มสี่แล้วละวะ
มาลุ้นมาลุ้นนะเบิ่งเบิ่งบั้งไฟล้านน้ำกันเติม
เอาของงานน้ำดื่มโชคดีบังไห่เด้อ บังไฟฐานที่สามหมายเลขสาม
การที่เพิ่นเอาบั้งไฟขึ้นเนาะเพิ่นก็จะเป็นการ
ฟาร์มที่สองแม่นของทีมงานกันหาแท็กเตอร์รับการมอบของคณะกรรมการ
ดึงขึ้นเนาะ ใส่เชือกในในการสวิงขึ้นนั่นเอง
ของงานน้ำดื่มโชคดีใกล้กับเลขสามเบิ้งไห่เด้อสายไฟเด้อ
ฟาร์มที่สามที่สี่เป็นอะไร
จะเป็นใช้เป็นคนหลายคนเนาะในการดึงเชือกที่จะเอานำทางไฟขึ้นนั่นเอง
แม่ได้
ฐานที่สอง
เอาครั้งที่หนึ่ง
เต้บ้านสวนบวกเอาก็ได้ฟาร์ม
เอาครั้งที่หนึ่งนี้หลังจากตัวนี้เราขึ้นเลยขึ้นครั้งที่หนึ่งนี้เลย
ขึ้นฐานหมายเลขสอง
บั้งไฟล้านก็ยังมีหลายบั้งอยู่เนาะ
พร้อมแล้วบ่ ฐานที่หนึ่งกรรมการว่าจังได
บั้งหนึ่งสองสามสี่บั้งเนาะที่เกี่ยมที่จะเอาขึ้น
ฟาร์มที่หนึ่งพอปอสายตัวฟาร์มที่หนึ่งพอปอยังยังยังโอเคเกียมฟาร์มที่หนึ่งห้าสี่
เอาเบิ่งฐานทีหนึ่งจะขึ้นบ่
สามสองหนึ่งสตาร์ท
ถอยแล้วเนาะ หงบ่ไฟหงบ่บ่หงเนาะไฟบ่หัวเข้าไฟบ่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 เข้าฐานหนึ่งมีปัญหาเนาะสำหรับระบบไฟไฟบ่เข้ามืดตื่นตาแล้วแต่ว่าค่ำแล้วแต่ว่าผู้คนนี่ก็ยัง
เอาสำหรับ
ลุยต่อมาฮะเบิ่งบั้งไฟล้านก่อนนะทุกท่านเนาะก่อนจึงจะกลับเพิ่นกำลังเอาขึ้นฮ้านตอนนี้นี่เนาะ
ฟาร์มที่หนึ่ง
ฐานที่สองของไงของนัก
นี่เนาะขึ้นแล้วเนาะขึ้นไปแล้ว
เต้บ้านสวนบอกเอากันได้ฟาร์ม
เอาเป็นจะไหนฟาร์มที่สามที่สี่ฟาร์มที่สามที่
บังไฟล้านขึ้นฐานสอง
ขึ้นไปแล้วเนาะนี่เนาะ
สี่
ฐานสามสี่ห้าออกงานน้ำดื่มโชคดีบริษัทไอเลนกาเกียบกาเกียบ
ฟาร์มที่สามที่สี่เนาะทีมงานไปลุ้นสร้างตัวบังไฟสีเหลือบเหลือบสีสแตนเลส
ร้อยนะทุกท่านตอนนี้ฐานที่สองก็คือเป็นบั้งไฟล้านเนาะทุกท่านนี่เนาะกำลังเตรียมที่
เอาไปกวดกาฟาร์มที่สองขึ้น
จะจุดเนาะ
ฐานที่สองคณะกรรมการความปลอดภัย
ถอยออกมาหน่อยนึงเนาะความปลอดภัยเป็นหลักเลยทุกท่าน
ธงสีฟ้าสะบัด
เอาโอเคเนาะเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ขอให้ทีมงาน พี เอ็น เอ็มเต้บ้านสวน
เอาแล้วเนาะ ถอยก่อนเนาะ
บวกเยลกันในภาพ
เอาแล้วเอาแล้ว
จงโชคดี ขึ้นสูงสูงตกไกลๆสามสองหนึ่งไป
ไปเนาะ สองหนึ่ง วง เอาแล้ว
สุดยอด
กันหาแรกเตอร์กันหาแรกเตอร์
สุดยอดเล
ยอดยอด
ย
โหจนดับนะทุกท่าน
ปีหน้าเจอกันแท้แน่นอนบั้งไฟคือ หรือว่าบั้งไฟสิบล้านเนาะ
อันนี้ก็ยังบั้งไฟสิบล้านก็ยังมาเติมอยู่เนาะ
ปีหน้าเจอกันแท้แน่นอน
อันนี้บั้งไฟล้านเนาะ
ขอบใจพีเอ็มเต้บ้านสวนแล้วก็เฮียก็ได้เนาะ
เป็นจังไดทีมงานกันหาแท็กเตอร์ แล้วก็ยังมีทั้งทีมงาน เจ้า
ตอนนี้ก็เป็นเจ็ดโมงแรงแล้วได้ทุกท่านเนาะหรือว่าสิบเก้าโมงเนาะ ถือว่าค่ำไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า
เอาเป็นจังไดทั้งฟาร์มที่สามที่สี่เนาะ
ก็ยังดุเดือดกัน
ติดตามแล้วนะลงกันเด้อเพราะว่า
อยู่เนาะเบิ่งพื้นนี่ก็มื่นพอพื้นเนาะ
บางส่วนทีมงานไปรุดสร้างตัวจะขอจุด
ออกทางนี้ กะที่ขอตัวกลับกันนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวรถติดหลายเพราะว่าคนมาหลายอีหลีเนาะเบิ่งจากภาพมุมสูงที่ข้าพเจ้าอ่าใช้โดรนบินเบิ่งแล้วเนาะ คนมาหลายอีหลีเนาะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะบั้งไฟล้าน เจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะก็คืออยู่ที่ อ่าเมืองเฟืองที่หนึ่งกับที่สองมีถุนาเนาะอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์สิมานี่เอง
สำหรับครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สอง
ได้เรื่องได้เรื่องเนาะโอ้ยหมื่นหมื่น
ไฟหลักหมื่นเนาะสำหรับบั้งไฟ ประชาสัมพันธ์ทีมงานบั้งไฟล้านเตรียมขึ้นเนาะเพราะว่ามันเลยเวลาแล้ว
เพราะว่าจอดรถกับยุคไก่เนาะเพราะว่าสิยางออกรถกับบ่ธรรมดาทุกคน พื้นที่อ่าเอารถเข้ามาบ่ได้เนาะรถ ในจอดยางประมาณ สามลักสี่ลักพูดเนาะ หมื่นนี่นี่เนาะ โอ้ย โอ้ย ให้เบิ่งทางออกเนาะทุกคน ทางออกทางเขา ย่างไก่ก็ โอ้ ฮ้านปิ้งอัน แต่ยังดำเนินต่ออยู่เนาะ อันนี้มันทาปลาแดกว่ะ ทาปลาแดกไม่เท่าไหร่ เอาสามไม้ โอ้ของอยู่ของกินเนาะตา นี่เนาะเป็น ปิ้งข้าว กินฮองท้องเนาะเพราะว่ารถเขาสิอ่าออกฮอดย่างฮอดเนาะรถก็ติดกันอีกเนาะ คนก็กำลังลังออกเมืองหลายเนาะ คือคนงานเนี่ย อันนี้หาเขาเข้ามาก็มีเนาะ อ่านี่เนาะทุกท่านก็จะเป็นสีสันบุญประเพณีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะหลังจาก อ่าแล้วอ่าบุญปีใหม่ลาวแล้วก็จะแม่นเป็นบุญบั้งไฟนี่แหละทุกท่าน อ่าก่อนที่จะ เบิดปีนี้เนาะก็จะ หมุนเวียนครบจบรอบอีกกับพูดแล้วเนาะเดือนเจ็ดเดือนแปดกับจะเป็นบุญ เข้าพรรษาห่อข้าวประดับดินอย่างต่างๆพอแล้วเนาะตอนนี้ก็คือว่า จะสิ้นสุดเนาะในในหลายบ้านในหลายพื้นที่เขาเจ้าก็เฮ็ด เป็นเป็นครั้ง เป็นการเฮ็ดตามฮีตคองสิบสองคองสิบสี่เนาะบุญประเพณี ของบ้านเฮา เอาไว้ทุกท่านเนาะติดตามเพิ่มเติมเนาะใน วิดีโอถัดไปอ่าพาจะพาทุกท่านไปเบิ่ง ในเรื่องกล่าวใดเติมสำหรับวิดีโอนี้อ่าบุญบั้งไฟเนาะอยู่ที่เมืองวังเวียง แขวงเวียงจันทน์เนาะปีสองพันยี่สิบสี่ถือว่าม่วนซื่นหลายเนาะทั้งอยู่เย็นเย็นสุขเนาะ ทั้งจูดพร้อมฝนตกพร้อมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเนาะจบคลิปไว้เท่านี้เด้อทุกท่านติดตามต่อเนาะว่าข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็สีสัน เรื่องราวใดเติม